GOT7 in ราชมัง ทำไมคอนเสิร์ตนี้ถึงเป็นคอนเสิร์ตที่อากาเซ่รอคอยยิ่งกว่าสิ่งใด วันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ย้อนกลับไปในปี 2019 ค่ะ ในตอนนั้นค่ะเป็นช่วงที่ GOT7 นะคะเดบิวต์มาได้ประมาณ 5 ปีกว่าๆ หลังจากที่ทำการ comeback title Eclipse GOT7 เนี่ยก็ได้มีการประกาศคอนเสิร์ต World Tour นะคะที่ชื่อว่า GOT7 Keep Spinning ตอนนั้นค่ะช่อง Official นะคะก็ปล่อยรายละเอียดของ World Tour ออกมา คอนเสิร์ตเนี่ยจะเริ่มที่เกาหลีในเดือนมิถุนาแล้วก็จบที่ฟิลิปปินส์ค่ะในเดือนตุลาคม แต่ว่ารายชื่อชุดแรกนั้นค่ะไม่มีประเทศไทยออกมา แต่แน่นอนว่าคนไทยก็ย่อมรู้ดีค่ะว่าแม้จะไม่มีชื่อไทยแต่แน่นอนว่าจะต้องมีประเทศไทยแน่ๆเพราะว่าทุกๆ ครั้งที่ GOT7 มีคอนเสิร์ต GOT7 จะไม่พลาดที่จะมาไทยเลย ในเวลาต่อมาค่ะ GOT7 ก็ได้ปล่อยรายละเอียดคอนเสิร์ตฝั่ง and More ออกมา พร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ให้คนไทยค่ะ กับการเผยรายละเอียด 2020 World Tour Keep Spinning in Bangkok ที่ราชมังสเตเดียม ในตอนนั้นค่ะคำว่าราชมังกับ GOT7 เป็นอะไรที่แบบมันค่อนข้างที่จะน่าภูมิใจมากๆ และตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันคือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ GOT7 GOT7 ค่ะสามารถจัดคอนเสิร์ตในสเกล stadium ที่ใหญ่สุดของไทยได้ ด้วยความจุสูงถึง 49,000 ที่นั่ง ซึ่งตอนนั้นค่ะศิลปิน K-POP ที่เคยจัดที่ราชมังได้เนี่ย มีเพียงแค่วงเดียวเท่านั้นก็คือ BTS และ GOT7 ก็เป็นวงที่ 2 ต่อจาก BTS และที่สำคัญค่ะ ราชมังแห่งนี้ยังเป็นการขึ้นสเกล stadium ครั้งแรกของ GOT7 ก็คือเป็นสนามใหญ่ที่สุดที่ GOT7 เคยแสดงคอนเสิร์ตมา และในเดือนธันวา 2019 ค่ะ คอนเสิร์ต Keep Spinning ที่จัดโดย 4NOLOGUE ก็เปิดให้จองบัตรค่ะ ซึ่งก็ปรากฏว่าหลังจากการเปิดจองปุ๊บบัตรก็ขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น จนถึงขั้นต้องเปิดรอบเพิ่มก็คือตอนแรกเนี่ยแสดงแค่1รอบ แต่ว่าก็ต้องเปิดเพิ่มเป็น2รอบและแน่นอนว่าทั้ง2รอบบัตรขายหมดเกลี้ยง แต่อย่างที่ทุกคนรู้กันค่ะว่าเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ปี 2020 คอนเสิร์ตที่หลายคนเฝ้ารอกลับต้องเลื่อนออกไปเพราะการแพร่ระบาดของโควิด ในตอนนั้นค่ะแบมแบมเองเนี่ยก็ออกมาทวิตด้วยนะคะว่าเสียดายจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ อีกนิดเดียวก็ถึงฝันแล้วเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือสุขภาพครับ ไม่อยากให้อะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับอากาเซ่ของผมนะครับ จะเตรียมทุกอย่างให้ดีกว่าเดิม จะใช้เวลานี้ให้มีค่าที่สุดนะครับ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ เราเจอกันแน่นอนครับ แม้การเลื่อนนี้จะทำให้หลายคนเสียดาย แต่ทุกคนก็มีหวัง รวมถึงทางผู้จัดเองทางค่ายเองก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เขาพร้อมที่จะสู้ต่อไปเพื่อที่จะทำให้ความฝันนี้เป็นจริง ในเวลาต่อมาค่ะ ในที่สุดกำหนดการของการแสดงรอบใหม่ก็ถูกกำหนดขึ้น จากที่ต้องจัดในเดือนกุมภาพันธ์ก็เลื่อนไปจัดเดือนพฤษภาคมแทน แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะว่า สุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ สุดท้ายค่ะ ตุลาคมปี 2020 โฟโนล็อกก็ต้องเป็นอันต้องจำใจที่จะต้องประกาศว่าคอนเสิร์ตนี้เลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด พร้อมประกาศคืนเงินอะไรเรียบร้อยเลย คือทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนั้นนะมันเป็นอะไรที่แบบเรียกว่าทุกอย่างพร้อมแล้วอะ แฟนคลับพร้อมบัตรขายหมด ผู้จัดก็สู้ ค่ายก็สู้ ก็คือเลื่อนมาโดยไม่รู้จะเลื่อนกี่ครั้งแล้วอะแต่ปัญหาเดียวที่มันไม่สามารถแก้ได้มันคือเป็นปัญหาที่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนั่นคือการเกิดโรคระบาด และแล้วค่ะ คอนเสิร์ต GOT7 กับราชมังความเป็นไปได้ในตอนนั้นก็ค่อยๆค่อยๆหายไป แต่ในใจของอากาเซ่หลายๆคนค่ะ มันยังชัดเจนมากๆ มันแบบโคตรจะชัดเลยอะ GOT7 กับราชมังค่ะ เลยติดอยู่ในใจของอากาเซ่มากๆ น่าจะรวมถึงกัตรวมถึงผู้จัดรวมถึงค่ายด้วย บวกกับในปีต่อมาค่ะ ปี 2021 GOT7 ก็ได้ตัดสินใจออกจากค่าย JYP พอเห็นแบบนี้แล้วก็แน่นอนว่าทุกคนก็ยิ่งคิดเป็นเสียงเดียวกันว่าอะโอกาสที่ Keep Spinning ในราชมังมันก็คงเหลือน้อยแล้ว แบบจบแล้ว GOT7 เราแบบโอ้โหค่อนข้างที่จะเสียใจมากๆ เพราะตอนนั้นน่ะการออกจากค่ายในความรู้สึกของแฟนคลับมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ มันยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าออกจากค่ายไม่ออกจากวงอยู่ เราก็เลยพากันคิดว่าโอเคจบ มันจบแล้ว <laughs> แต่ก็อย่างว่าค่ะสุดท้ายเนาะเพราะว่าเรารักคนไม่ผิดค่ะ เรารักศิลปินที่ผูกพันกับแฟนคลับ และรักษาในทุกๆสัญญาเสมอ หลังออกจาก JYP ค่ะ GOT7 ไม่ทำให้อากาเซ่เศร้านานค่ะ รีบประกาศทันทีว่าเฮ้ยไม่ได้ไปไหน GOT7 ยังอยู่ ย้ายมาค่ายใหม่ มีเพลงใหม่ พูดตลอดเลยว่า GOT7 ยังเป็น GOT7 ซึ่งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ GOT7 ค่ะย้ำกับแฟนๆเสมอ แม้ว่าเส้นทางต่อจากนั้นแต่ละคนต่างจะเติบโตในเส้นทางของตัวเอง เข้ากรมไปบ้างไปเป็นศิลปินเดี่ยวบ้างไปเป็นนักแสดงบ้าง แต่สุดท้ายค่ะ ไม่ว่าแต่ละคนจะเดินแยกออกจากกันไปในเส้นทางที่ต่างกันขนาดไหน พวกเขาก็จะกลับมารวมตัวกันในฐานะ GOT7 เสมอ ซึ่งแน่นอนว่าการรวมตัวกันนะมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ GOT7 ค่ะก็จะพยายามหาหนทางที่จะมารวมกันได้ในที่สุด หาเวลาเพื่อที่จะ comeback ครบ 7 คน ซึ่งเราเนี่ยก็เห็นมีมาเรื่อยๆ อย่างล่าสุดนี้นะคะกับการ comeback อัลบั้ม Winter Heptagon ซึ่งเป็นการ comeback เต็มวงในรอบ 3 ปีค่ะ อัลบั้มเนี้ยสมาชิก GOT7 ทุกคนมีส่วนร่วมแต่งเพลงเกือบทุกเพลง ถือว่าเป็นผลงานที่สะท้อนถึงความตั้งใจที่มีต่อผลงานเพลงของตัวเองในฐานะ GOT7 และเขาค่ะก็ตั้งใจมากๆที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับเหล่าอากาเซ่ แล้วก็ด้วยความผูกพันของอากาเซ่แล้วก็ GOT7 ค่ะ ในที่สุดค่ะสิ่งที่ทุกคนรอคอยมันก็สามารถเกิดขึ้นจริงจนได้ กับการกลับมาแสดงคอนเสิร์ตแบบเต็มวงครบวงอีกครั้งที่ประเทศไทยในรอบ 6 ปี และเป็นการปลดล็อกแผลในใจของใครหลายๆคน กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า 2025 GOT7 Concert Next Fest in Bangkok ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมคอนเสิร์ตครั้งนี้จึงเป็นคอนเสิร์ตที่อากาเซ่ไทยคาดหวังมากๆ เหมือนความฝันได้ถูกเติมเต็ม หลังจากการรอคอยมาอย่างยาวนานแสนนาน นั่นจึงทำให้บัตรทั้งสองรอบค่ะ ขายหมดเกลี้ยงอีกแล้วในระยะเวลาเพียงแค่1วันในการประกาศ แล้วรอบที่จัดเนี่ยไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ปกตินะ เป็นศุกร์เสาร์ด้วยค่ะ แต่บัตรก็ขายหมดทั้ง2วันเลย นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคนที่กดบัตรไม่ได้อีกเยอะมากๆ และแน่นอนว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่กดไม่ได้ค่ะ คือก่อนหน้านี้อยากจะบอกว่าเราไปคอน GOT7 มาเกือบทุกคอนเลยทุกคน แป๊บ แป๊บ <laughs> ซึ่งที่ผ่านมาอยากจะบอกว่าเนี่ยเราได้บัตรเกือบทุกครั้ง แม้มันจะกดยากแค่ไหนแต่เราก็กดได้ แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่กดยากที่สุด แล้วก็เป็นครั้งแรกที่กดบัตร GOT7 ไม่ได้ รวมถึงหลายๆคนเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน แล้วคือการกดไม่ได้อะมันเป็นอะไรที่เสียใจจริงๆนะทุกคน เพราะอย่างที่เกริ่นไปมันเป็นคอนเสิร์ตที่มีความหมายกับอากาเซ่มากจริงๆ แต่ลึกๆค่ะเรารู้ว่าแม้คนที่กดไม่ได้เสียใจขนาดไหน เสียดายขนาดไหน แต่สิ่งที่ทุกคนคิดเหมือนกันก็คือ เราดีใจ เราภูมิใจ เรายินดีมากๆที่ GOT7 กลับมาทำความฝันได้สำเร็จกับการที่ขึ้นราชมัง แล้วก็พร้อมส่งกำลังใจให้คอนนี้กลายเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของ GOT7 แล้วก็อากาเซ่ไปอีกนานแสนนานแบบลืมไม่ได้เลยจริงๆ ดังนั้นค่ะ ใครที่มีบัตรนะคุณโชคดีมากๆ เก็บช่วงเวลาดีๆไว้ค่ะ มีความสุขในคอนให้เต็มที่ ฝากเป็นตัวแทนของอากาเซ่ไทย ตะโกนให้สุดเสียงไปเลยนะคะ และก็แน่นอนค่ะ เราหวังว่านี่จะไม่ใช่คอนครั้งสุดท้าย ขอให้ GOT7 รู้ไว้ว่าที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ต้อนรับ GOT7 เสมอ แม้จะผ่านอะไรมามากมาย แต่อากาเซ่ไทยเราโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ คนรอบตัวเราจากที่ไม่เคยเป็นติ่ง จากที่ไม่รู้จักวง K-POP มีพวกเขาหลายคนที่เริ่มเข้ามาชอบ K-POP เพราะ GOT7 แม้ตอนนี้พวกคุณจะ active น้อยลงแล้ว แต่เขากลับกลายมาเป็นอากาเซ่คุณคือคนที่ตกคนเข้าด้อมได้ตลอด ดังนั้น กลับมาหาพวกเราอีกนะ ขอให้สนุกกับคอนเสิร์ตค่ะทุกคน